เพราะว่ากระเทินแล้วแหละมาเนี่ยก็ได้สิซื้อเพิ่มให้น้องเพิ่นเลยนะเป็นสี่เพราะว่าถ้าใส่ทั้งสามนะมันใส่เบิดแต่ทั้งเทิง
อ๋อ อ๋อ
อยู่ห้องสอง
อืม
อ่าแล้วบัดทั้งนอกหนึ่งเบิดนะทั้งตารางบ่บ่มี
อ๋อ
อันนี้บ่เตียงที่แล้วพ่วงให้ได้ตัวนอกกับตัวตารางเนี่ยเป็นสวิตช์เดียวกันนะ
อ๋อ
เปิดปิดเนี่ยเป็นอันเดียวกันเวลาเปิดวันหนึ่งในห้องสองดอกไง
อ๋อ
ปาโธ่ยังบ่ถึงบ่
บ่ถึงต้องต้องโหดเกิน
จับให้แล้วนี่อันตรายเอาสั่งไฟใส่กล่องยามฟ้ายามฝนก็ยากอีกแน่ขี่รถจักรมาพี่น้องพี่น้อง
ปาดเนาะ
โอ้โห
เสือปาดเนาะ
บอล บอลน้องเด่น
แต่ตูดมาพี่
เฮ้ย
ตูดมาพี่
โดยโดยขอตัวลายลาย
เออเออเออโอเคโอเคเออ
ได้ป่ะ
ไป
ให้วันนึง
อ๋อ
คันคันใดคันใดอัตโนมือมีแต่พวกทีมงานอ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
อ่าบายบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยเบิดซุมื้อสุคนเด้อ
โอ้ยเด้อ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 ไปว้าตีตัวน้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกเนาะพี่อยู่บ้านน้องเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านน้องเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาอัปเดตข่าวสารให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าก็ดนแหละที่เพิ่นขึ้นเฮือนหั่นเฮาบ่ได้อัปเดตข่าวสารเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้จึงอัปเดตใหม่พี่น้องเอ้ยว้าบางผู้บางคนเพิ่นก็ว่าลืมน้องเดิมแล้วบ่คือบ่เห็นไปถ่ายก็คือทีมงานเฮาไปถ่ายแต่น้องสาลีเนาะเพราะว่าน้องเดิมเพิ่นก็ไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปอ่ะสวนเพิ่นอยู่ทุ่งหวายคือกันเพิ่นไปปลูกกาแฟเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านพี่น้องเนาะเฮาก็เลยบ่จักสิถ่ายมีแต่อ่าน้องเด่นเราอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะอืมมากราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโกชนบทสปปลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้ามื้อนี้มาอัปเดตข่าวสารให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้ทางบ้านน้องเดิมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายที่หรือว่าหลายครั้งที่ว่าเราบ่ได้อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จึงมาอัปเดตข่าวสารให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะอืมตอนนี้เพิ่นเอาไฟฟ้าเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยหรือว่าเข้าเรือนแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเอาไฟฟ้าเดี๋ยวเขาไปทักทายเพิ่นอ๋อตัวงามอืม
ดึงดึงออกมาเลย
เอาไฟเพิ่นก็มาแต่
ดึงมาดึงออกมาเลย
เมื่อกี้ เพราะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่บ่าวเตียงทองเพิ่นจะกลับเดินทางเดินทางกลับ
เออดึงมาดึงมาดึงมา
อืม
สบายดีเด้อครอบครัวเด้อสบายดี
โดยสบายดีเด้ อ โดยโดย
<laughs>
อ่าอ๋อน้องเด่นเป็นช่างเลยบัดนี้นะ
ผู้ช่วยสร้าง
เลย ซอยช่างเลยบัดนี้
ช่วยกันและจะได้ผู้เดียว
อืม จักจักดอกบัดนี้นี่
แล้วแถมมาสามแต่ว่าก็ว่ากระเทินแล้วแหละมาเนี่ยก็ได้สิซื้อเพิ่มให้น้องเพิ่นเลยนะเป็นสี่เพราะว่าถ้าใส่ทั้งสามนั้นมันใส่เบิดแต่ทั้งเทิง
สามบ่ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อยู่ห้องสอง
อืม
อ่าแล้วบัดทั้งนอกหนึ่งเบิดนะทั้งตารางบ่บ่มี
อ๋อ
อันนี้บ่เตียงที่เราพ่วงให้ได้ตัวนอกกับตัวตารางเนี่ยเป็นสวิตช์เดียวกันนะ
อ๋อ
เปิดปิดเนี่ยเป็นอันเดียวกันเวลาเปิดวันหนึ่งในห้องสองดอกข้างในเนี่ยของไปของเราว่าจะได้เขาก็เขาก็เปิดอันนี้ปกติอยู่แล้วต้องลงมาต้อง
เปิดไฟปกติอยู่แล้ว
แม่
ทาง
กลางคืนมาก็ต้องเปิดแต่ทั้งห้องน่ะส่วนตัวของไปของมัน
นอกนี่ เลย
ผู้ใดนอนไวก็ปิดไว้ผู้ใดนอนช้าก็ปิดช้าไปอยู่อยู่ห้องน้องเดิมน้องเดิมคุ้มอีกกระดานนี่อยู่ห้องน้องเดิม
<laughs> แม่นเหรอ
อ่า
<laughs>
น้องเดิมคุ้มบัดนี้
ให้น้องเดิมคุมกระดานไฟเอองามปีงามเอ็มเลี่ยมนะตัวนี้บ่ได้บ่ได้ทาสีเลยเนาะเด่นเนาะทาอยู่บ่
ทาที่
ทาบ่
ข้างในเหรอวะ
แม่น
สีเบิดบ่
ทาอยู่บ่เด่นตัวนี้
อันนี้คือบริท่าบ่
ก็ก็คือว่ายังอยู่ติแม่นบ่เงินนำบ่เก็บยังอยู่ติ
เงินสี่ล้านปลาย
แม่นคือได้ยินว่ายังสี่ล้านปลาย
เงินสี่ล้านปลายก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จังเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดจังใด
อืมให้เฮ็ดกองน้ำให้เจ้านี่เด่น
เฮ็ดเอง
อ๋อ
อ๋อ
เฮ็ดเองเลยอยู่นี่
แน่นอนเลยนี่ประดิษฐ์เองเลย
ตอนนั้นว่าสิเอาเงินจากบ่เจ็บมาเฮ็ดอยู่นี่แหละแต่น้องเดิมบ่อยู่นะ ไป
มะเงาะนี่สุกจุบเจืออยู่บ่ดิ
บ่ส่ง
บ่สุกสิสุก มันเหี่ยวเลย
<laughs> ได้กินอยู่บ่
ได้กิน
แม่นบ่
บัดมันสุกได้กินดู
แต่มันคือเหี่ยวเขาก่อนนะเนาะ ดำๆมันนะมันสุกกัน อืม
ตัวดำๆก็มันตายตาย
ดำๆมันตายนะ แต่มันคืนมากู มันก็งึดคือกัน ดำไป
เบิ่งเบิ่งคือสิบ่เป็นหมาก แบบอันนี้ซื่อๆแบบเป็นเป็นดอกเป็นอันนั้นนะ หมากเงาะ
แต่ละบ้านได้ใบเกียรติคุณ
หึ
ได้ใบเกียรติคุณได้
บางบ้านก็ได้บ้านก็บ่ได้
บ่ได้
แล้วแต่ในบ้าน
<laughs> แล้วแต่ในบ้านสิ
แล้วแต่ในบ้าน
สิเซ็นให้
อ๋อมันเฮาก็บ่ได้สนใจนะ เออเฮาบ่ได้สนใจแต่เฮาก็บ่ได้เฮาแต่เฮาเว้าเฮาหยังก็เพิ่นไปเสนอเมืองให้ก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ได้มีหยังได้ก็เอาบ่ได้ก็นอกจากว่าในบ้านบางบ้านแล้วเพิ่นเออเห็นเพิ่นจะเฮ็ดให้เออเฮาก็รับ
มา เพิ่นอยากเฮ็ดให้เองเนาะ
แม่นเพิ่นต้องเพิ่นเฮ็ดเองนะเฮา ฮ้องขอมันคืออยากได้โพดเอาไปเฮ็ดซะ อ๋อเพิ่นจะให้เองเออก็ยินดี
เอามามีได้ดีกว่า
แม่น
บ้านมันก็เป็นที่เพิ่น มันเป็นคนของบ้าน เป็นพวกเขาสร้างเนี่ย
ตัวปูตัวนี้ก็เรือแต่ว่าเด่นนี่แม่นบ่ ตัวปูตัวนี้ แพปูนี่นะอันนี้ปูนี่นะเรือแต่ว่า
แพ้ปู
เออ
เรือ
เออ ทางในเราบ่ได้ปูเด้ มีมีแต่หาปูทางนอกแล้วมื้อนะครับ
อยู่หน้ากายใบหนึ่งแข่งคำม่วน แต่บ่ได้ไปเอาเป็นปี
<laughs>
ไป สมัยโรงเรียน
อยู่พุ่นใบหนึ่ง เป็นปีแล้ววันนี้ ในบ้านลืมแล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นออกให้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ออกให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ก็เตียงค้ำหน้ากายนี่นะ
อ๋อ
บ่ได้ไป
มองตัวว่าไปช่วยอยู่โรงเรียนหั่นบ่
แม่
อ๋อ พอเห็นมีอยู่โรงเรียน ขี่เรือไป
ขี่เรือทางเดินทางด้วยเรือ ประมาณสี่ชั่วโมงขี่เรือ
โอ้ ขี่เรือเลย
แม่
ขี่เรือไป
มันไปตาม
หมู่บ้าน
น้ำคลองบ่
บ่อน้ำเขื่อน เขื่อนแต่ว่าแบบว่าเราขี่เลาะไปตามเขื่อนแล้วก็เลาะเข้ามันมันเป็นร่องห้วยนะ
บ่
ตามห้วยที่มันกั้นน้ำไว้แหละเลาะไปรถบ่ได้เลยไปบ่ได้
อืม
โอ้สี่ชั่วโมงมันธรรมดาเลย
อืม
ขี่เรือไปอีก
มันสิแล่นไวก็บ่ง่ายเพิ่นเนาะ
อืมแต่มันก็บ่ไวปานใดคือเรือใหญ่ค่อยตูดตูดไปแต่เรือหางยาวนี่มันสิไวอยู่แต่บ่กล้าบ่กล้านั่ง
อืม แสดงว่าไปแต่ละเที่ยวหลายคนบ่
อยู่พุ่นน่ะบ่
เรือเรือใหญ่อะนะความหมายว่า
โอ้มันซาวสามสิบพู้นแหละ
โอ้มันสิ
อืม
แบบเฮือน
เรือโดยสารนะ
เฮือนเที่ยวตลอดบ่เฮือตลอดอ๋อ
แม่นบ่แหล้วมื้อละเที่ยว
อ๋อ
โอ้
<laughs> เรือโดยสาร
อืมคิดว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
บ่มื้อนี้ก็ถ้าทันก็ทันถ้าบ่ทันก็จบ
มือใหม่
หามื้ออื่น
มื้อใหม่
<laughs>
เอาไปโอ้ไฟฟ้าก็บ่มีอิหยังก็บ่มีว่าตาย
นนนอนจะคืนอยู่หั่น
สองคืน
สองคืน
บ้านอิหยังเกาะ
บ้านฉันว่าไปหลายบ้านนะลืมแล้วบ้านเดี๋ยวๆคิดก่อนคิดบ่
ไฟฟ้าก็บ่มีอีสสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีบ่
บ่มี
มี
สิมีหยัง
<laughs> ได้ยิน
ไฟฟ้าบ่มีสิมีหยังเน็ตบ้านจังวะ
เฟือง
บ้านเออบ้านหมากเฟืองน่ะบ้านหนึ่งแล้วก็มีบ้านอะไรมันหลายบ้านสามสี่บ้านบ้าน
แบบเขตนอกสุดเลยเนาะทางนั้นเนาะ
นอกนั่นแหละสุดของสุดนั่นแหละจักแนวสิว่า
อึบมาเบิ่งทางในบ้านนี่ฮ้อนอยู่บ่เด่นทางนี้ฮ้อนอยู่บ่ทางนี้
หนาว
มา
บางบางมื้อบาง
อ่ะเดี๋ยว
บางมื้อร้อนบางมื้อหนาว
ฮู้บ่ว่าบ่สิมาบ่
ยิงตามเนาะ
เออ
อันนี้ได้ไฟแล้วบัดสบายอีกเติม
เออตะกี้บ่ได้บ่ได้ฮู้บ่ เมื่อป้าอะไรพี่น้องไอ้ป้านะอ่า
เอานำเราเออ
ว่าหลายมื้อแล้ว
บ่ลุบ่
เลย
โยกแสดงพอนี่
มันไปถวายวัดเลยมีแต่
สวิตช์อยู่ในมัน
ค่ำเลย อยู่เนี่ย แต่ปีใหม่ นั่งลงกันก็ได้เนาะ
โอ้
นั่งก่อนโอ้ย
สบายดีเด้อบ่าวน้อง
โดยสบายดีเบาโก
เรือป้า
ถ่ายแล้วหรือบ่
สบายดีเอฟซี ด้วยฮะ
ถ่ายแล้วหรือบ่
มา
เรียบร้อย
ยามไหนแล้วที่ลงมากับเติบอยู่
อ๋อ
เอาเดี๋ยวอยู่ไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ด
น้องเดิมปลูกประเทศแล้ว
แต่ว่าเราจะได้ได้กลับก่อนนั่นแหละ มีแต่รอให้ทางบ่เจ็บมาหรือบ่ตูนมาบ่
เจ็บบ่ได้มาบ่มื้อ
บ่ไป
โทรหาว่า
ถ้าเพิ่นได้มา
ให้เขา
สิมา
ถ้าบ่มาก็ให้น้องเด่นเบิ่งเด้อ
ให้น้องเด่นเราเบิ่ง
อืมจ่ายเงินให้เพิ่นแล้วก็
ซอยซอยน้ำสางเพิ่น
เดินทางกลับก่อนเพราะว่าทางบ่เตียงสิกลับแหละเพราะว่ามันค่ำหลายก็บ่ได้เพราะว่า
สองมื้อแล้วบ่ได้เจอ
เดินทางไกล
ว่านี่เพิ่นก็พักผ่อน
จักโมงนั่นนี่
สองโมงปลายเลยเข้าโมงสามโมงนะ
ถ่ายคลิปนำ
ปกติเราสิกลับหนึ่งโมงเลยนะ
สอง สองโมงครึ่ง
หนึ่งโมงก็สิกลับแล้วแต่ว่า
สิถ่ายให้เบิ่นมันแล้วเบิ่นแล้วว่าหลายชั่วโมง เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง
ผู้เดียวบ่ติดอกเนาะ เฮ็ดผู้เดียวบ่ติเลยอะไร
พวกมันเดินไปดึไปดึงเมืองพุ่นนะ
ว่าสิพาน้องนี่ไปแวะบ้าน
ไปดึงเมืองเรานะ
อยู่ยาว
บ่ฮู้ดอก
คือไปออก
ดึงซ้ำ
ว่าจักเม็ดจักเม็ดเราสิไป
ดึงซ้ำครึ่ง
เพราะ ย้านมัน การเดินทางพี่น้องเนาะ
ซ้ำพอดี อันนี้ก็เป็นห้องของน้องเดิมนะพี่น้องเด้อ
ฝนตก อะไรก็
ห้องน้องเดิม
ไม่ข่าวเพิ่นบ่
เป็นไง
เอาโจมาเมื่อวันเออ
ได้ดอกเบาๆซั่น เบาๆนี่
ปาโธ่ ยังบ่ถึงบ่น่ะ
บ่
บ่ถึงต้องต้องต้องได้ต่อ
เอาไป
ต่อไปต่อ
ต้องได้ ต้องได้ต่ออีก
เอ๊ะคันไดไฟฟ้าเรา
จับได้เด้อ
อาศิวะยูทูบเบอร์โอ้สร้างไฟขนาดสิว่าสร้างไฟใส่กล้องเลยนะ
โหดเกิน
จับให้แล้วนี่อันตราย
สั่งไปสิกล่องลืม
สั่งไฟใส่กล่อง
ลืมค้า ลืมค้า
สร้างไฟใส่กล้องว่าสิว่า
ค้าตั้ง
อืมทรหดแห้งนี่พี่น้องสู้สู้ชีวิตแห้งดิโอ้ระวังนะไอ้
โหดเกิน
ตายตายตาย
บอยเด้อจับเด้อ
โหดเกิน เนาะ
สร้างไฟใส่กล้องว่าสิโอ้ไปดึกแต่
ก็ได้แล้วใช้ก็ได้ดอก ให้มันหุ่งในห้องนี่สิ
อ่า
ว่าจะให้น้องเด่นไปเป็นลูกมืออยู่บ่กล้าจะสิกล้าหรือบ่แล้วแบบ เพื่อสิแบกกันไหนนี่ก็บ่โอ้ย โอ้ยพี่น้องนี่เนาะ
มันอยู่ว่าเมื่อสวรรค์โอ้
ไปติดตั้งเนาะสมมุติไปติดตั้งจบเลยเลย
เออ
ที่ว่าจังได๋แหละ
ขี่รถจักรแค่ละบาทนี่
อ่า
เออโธ่
ไปแบกตัวนี้พอแล้ว
อืม เอา พี่น้องเอ้ย ไปเบิกก็บ่ได้บ่อ้าย ฮะ
มือตัวไหน
เบิกขนมขนไดเบิกอุปกรณ์นี่แหละ
ได้คือมีมาป่ายตรงไว้
อืมออกข้างในมีอยู่
มันได้
อืม
ลืมมามาเออ
ไปอยู่ทงไว้พุ่น
<laughs> อยู่ทุ่งไม้พู
เนาะ
โอ้ยอยู่บ้านน้องสลี่พุ่น พี่น้องเอ้ย กันมาผู้เดียวอีกบาทนี่เนาะ
มันยัง
โอ
กี่ใส่มาถือมาเลย
้
มันยังอันต่อได้หั่นนะ
จุดๆไป
อันนี้
ต่อต่อบ่ต่อ
นี่
เออ
มั่งแกะต่อนี่
จับมันในสายมัน มันจะบ้างมันมันมันบ่ฮัก
ต่อจังไดแล้วบัดนี้ ถึงบ่
เป็นยากจังหน่อยนะ
ต่อตามนั้นนะ
ข้างในอัตโนมัติ
มีแต่เจ้าโอนอยู่หั่นแหล้ว โจมมาแล้วตอนนี้
อืม
ใส่ ใส่คุณภาพแบบรอ รอ แอล อี ดี
โหดเกินคันใดนี่
ฮะ
<laughs> ต่อสองขั้น
โหดอยู่ เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ มันบ่มีแล้วก็
บ่ถึง
จะเป็นแล้ว
<laughs>
อืม
เจ้าสาวไปป่าเชกองก่อน
สร้างไฟฟ้าสู่ชีวิต อืม อย่าให้เพิ่นเห็นนำเพิ่นลงมาให้อีกนี่ เออจักอันสองอัน เนาะ อ๋อ
อ๋อมันอยู่มันอยู่ขี่รถมามารับมาพี่เลย โอ้ยเมื่อสวรรค์เนี่ยโอ้อ๋อ
อืม เอาอันหมู่อีกคนหนึ่งอยู่สวรรค์พุ
หมอ อยู่อยู่ทุ่งวายอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าเมื่อบ่ไปเวียกบ่
เออ
อืม ยามฟ้ายามฝนก็ยากอีกแน่ขี่รถจักรมาพี่น้องเนาะ
คือปาดเนาะ
อ๋อ การไฟฟ้าสปปลาว ก็ถือว่ายังถูกอยู่เด้แถวนี้เนาะ
โอ้
ถูกอยู่ได้ค่าไฟนี่ได้ ขึ้น เดือนละสามพันเดือนละสามสิบ
ทางบ้านก็ เดือนหนึ่ง
จะใช้บ่ฮอดเศร้าหามันก็มันก็บ่เขาก็บ่ไล่
สามแสน สามแสนทำอิฐก็เดือนหนึ่งแสนปลาย บัดนี้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกแพงอีก สามแสน
เดือนข่อยเดือนที่แล้วสองล้านปลาย
<laughs> โหดที่เกิน
ศูนย์เศร้าหาบ่อะไรต่างๆเศร้าหาลงมาบ่ได้เสียเงินเสียแต่ค่าเช่าเสียแต่ค่าบำรุงรักษา
โอ้ อื ม
ค่าไฟบ่ได้ไล่
เอาใส่ลายให้หาบ่ตีดอก
เดือนเจ้าเท่าไหร่เดือนเจ้า
แปดสิบ
แปด
แปดสิบพัน
ใช่หลายแปดสิบพันร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยโอ้
แปดสิบพันเพื่อแตกเพื่อแตนเด้
มันก็มีตู้แช่พวกนี้เนาะ ตู้แช่ตู้เย็นนี่โอ้
นี่ ตู้ซักผ้านำ
ตู้ซักผ้าพร้อมก็ถูกแท้
คือถืออันนั้นทางของบ่าวน้องคือถือ
อุ้ย เออ ถูกกันแน่เลยนั่นน่ะ
ตู้ซักผ้าแล้วก็ตู้แช่ตู้แช่ก็
ตู้ซักผ้าเอาตู้แช่
บ่แม่นดอกแปดสิบพันเว้าไปสิ
ซองพุ่น
พอดีนี่
ฮะ
พอดี
แปดสิบพัน
อ่า
อ๋อ
โอ้ สิว่าได้ใช่
มีตู้แช่ตู้ซักผ้ามี
เออ
เงินเพิ่นแสนปลายมีตู้ซักผ้าตู้เย็นละล่ะ
มีเออีก
บ่ไปบ่มี
บ่มี
เอธรรมชาติ
เอธรรมชาติ
มีเพื่อนข่อยก็สิมีใช่ ตู้แช่อัน
กำลังกำลังเอาลงเด้
อืมตู้แช่สามหน่วย ตู้ตู้เย็นธรรมดาสอง
เออ
เอฮะ
โอ้ อืมนี่
เอ้ฮะ
พัดลมสองสาม
แม่นเด้ เปลืองเด้ตอนนั้น
ตู้ซักผ้าเดียวกัน
ตู้ซักผ้านี่ย้อนหยังมันบ่เปลืองพี่น้องบ่นุ่งนี่มันด้นเด้
เออ เออ
หนึ่งตัวหนึ่งซัก
อืม
เอาเอาซักซักซักกองไว้บัดนี้
คือกันแล้วพระจิชักคู่มือ
กองไว้พูน
เจ้าก็สั่งว่าเนาะ
มันบ่เปลือง
เออโอ้ยบอกไปเลย
มันมาเปลืองนำตู้แช่ซื่อพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่นุ่งตู้แช่ก็แล้ว
ตู้แช่ต้องใส่คู่มือนี่ตู้แช่มัน
กับไฟไฟก็บ่เปลือง
ข้อยก็บ่ได้ค่อยเปิดได้เองก็อันนั้นไว้ซื้อแต่เปิดในห้องงั้นเปิดดีๆนะช่องโต๊ะ
มันดูดเลยเด้
หึ
มันเปิดมันก็ดูด
ไผเว้านี่ดู
แม่งแอร์
นี่ ช่างไฟอยู่นี่เลยอ้าย
แอร์บ่บ่ดูเด้
เอบ่ได้เปิดกระดูดเลยบ่ไฟน่ะ
อ
บ่
อ่านโอ้ยมั่วเลยบ่นุ่งเลย
เออดูแล้วเอาไปเลย
อย่าไปเว้าไปเลยโอ้
มันมีหลายตัวมันดูด
ตายแล้วก็ที่มือเอที่นี่เว้าแบบนี้ เออ ดูด
มันแกง
จะบ่ทุกข์จะบ่ทุกข์
เลยเว้ย
เอาแกงมาทางพี่
ตายวะนั่นนี่
ฮะ
ยินบ่กันดื้อที่แกงมาทางพี่ปึ้ง
บ่ก็คือไปขายให้ห้านมันขึ้นนั่นแล้ว บ่ได้ได้เอเจ้า
บ่บ่เปิดบ่เปิดกระดูด
มาเปิดกระดูก เออ
เสียบริษัทหมูเลยเนาะบ่ได้เด้
โอ้ ยว่าอะไร
ขอโทษเด้อ
อย่าครับบ่ได้บอกชื่อบริษัทเพิ่น
ขอโทษหลาย
เออ เสียเครดิตหมด
ๆอย่าไปซื้อกันดู
เอดูดไหน เออ
มีแต่แอร์ทำสะอาด
บ่เปิดกระดูดไฟฟ้าเลย
เว้าเว้าเว้าหยอกเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ต้องขอโทษนำบริษัทเด้อ
แล้วก็ถามยี่ห้อหยัง
เนี่ย
เป็นหยังเฮาบ่ได้บอกยี่ห้อเพิ่นเด้
เออ
เออแต่บอกยี่ห้อ
คือว่า
รถไฟ
ระวังรถจับ
รุ่นได้วะเนาะโอ้ยอย่าเด้
รถไฟรถไฟ เด้อเด้อเด้อ อ่ะ
บ่ได้เสียหายหยังเนาะ
มันฮ้อนได้อยู่บ้านชาวบ้านนุ่งเลย
ฮ้อนเด้
อยู่บ้านเจ้านี่โว้ย
ทางบ้านเฮาเนี่ยบ่ปานใดทางบ้านข่อยก็บ่ปานใด
คักอีดีนี่นะ คนขายพัดลมขายเอนะเจ๊งห้านแถวนี้นะ
ฮ้อน ฮ้อนกับฮ้อนปานใดฮ้อนเดือนสี่เดือนเดือนเดือน้เดือนสองกับเดือน
โอ ยเออ อยู่บ้านมันตับแตกยามนี่นะขึ้นไปรถ
เดือนสองเดือนหนึ่ง
อ๋อ
นี่ขึ้นไปในหูเรื่อง
ฮ้อนอยู่
<laughs>
แต่ขึ้นไปลิ้นนี่ นอนตื่นมานี่รู้เรื่อง
ช่วงช่วงนี้บ่
นี่เดี๋ยวนี้แหละไปรถเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ฝนบ่ตกวะทางนั้นทางเอาคือว่า
ตกก็ตกตกเช้าแล้วก็ฮ้อน
บ่ฮ้อน
อ๋อ
อ่านี่ถามน้องเมฆนี่
<laughs>
ตู้นี้บ้านนึงตู้นี้บ้านนึง
ดูดิบ่
ตัวตัวดาวโอเคโอเค
ดูตาเด้อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเด้อฟังเด้อ
อุ้ยย่อย่อก่อนย่อก่อนโอ้
บอลเหล่มัน โบโ
เสือความเนาะ
บอล บอลน้องเด่น
แต่ตูดมาพี่
ไหน
ตูดมาพี่
โดยโดยขอตัวลายลาย
เออเออเออโอเคโอเคเออ
ได้บ่
ไปบ้านนึง
ให้มัน
เอาไป โอ้
เอาเอา
คันคันใดคันใดอัตโนมือ
ไอ้ตัวมือ
<laughs>
บุถึงเก่า
เฮ้ยบ่
ห้องนี้ห้องนี้
ไปบ่
ห้องนี้
ไปทางไหนบ่นี่
ทางเก่านะเพิ่นมาเพิ่นก็ไปไกลทาง
โอ้ยนั่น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 
พูดไปอีกบ่
เออ
มาอีกมาน้อง
ได้บ่
มารถนะ จำไปเออ
เออ
อืม
เออ
อย่ามันเจ็บนี่ค่อยไปอยู่ อ่า ไม่เลยต้องขอ ขอชวนแบ่งเรื่องเทพไป ช่วยกันเมื่อกูขู่คนป่านี่
โจมเนาะ
ไว้ไว้ อ่า
โจมเนาะ
ลมหนาวดีพี่น้องเย็นครับ
เป็นเรื่อง
ซอยแล้วนี่เห็นโจมอันนี้แล้วกันเมื่อแล้วบาเตียงกับคำละ มีแต่ฝากเงินไว้น้ำ
ฝนตกลิ้นใช่สาวตกตู้คำในตอนสิ
น้องเดิมนะ
ตกเช้า
แต่เก้าเดือนเก้าเดือนสิบบ่อย่างตกเถอะ
อืม
เออนี่ตกเลยเนาะ
อืม
มีทางนี้ตกดินเลยทางนี้
แต่ก็ว่าอยู่คือลิ้นแปลก
โอ้ยดินเลย
เนาะพายุเข้าก็บ่เห็นเขาแจ้งเตือนแต่บ่แม่น
งานแล้วก็
ๆธรรมชาตินี่แหละ
คืนตกจากดาว
ไปไปเอาสากลงก่อนเลยเออ
เอาเปิดมานี่
<laughs>
เดี๋ยวตัดต่อเลย
โอ้ยจะบอกแล้ว ว่าไง เปิดจะเคลียร์จะเมื่อป้าอะไรป่ะ แล้วผูกกระดาน
บ่เปิดจักเทื่อ
บ่ตัดใส่
เมื่อปะได้บัดนี้
กระดานท่านใส่ ป้านี่เนี่ยกระดานใส่ โอ้ไฟอยู่เสาท่านต่อพี่น้องเอ้ย
นี่เหรอ ไปไปไปมาได้
ข้างในอีก
ข้างในข้างใน
ไปกับบ้านนี่แหละตั้งตัวนี้กัน นี่บ่
ลมเย็นเย็นทางนี้ เย็นสบายเลยทางนี้
นี่เด้อเดิมเด้อ
เย็นจ่อยๆเลย
อันมันปีขาไก่ ไปทอดกิน
เฮ้ย
อ่า
ห้องน้องเดิมพี่น้องเนาะ
ซื้อมาฝากนี่นะ
เออ
ทอดกินกินนะ
ก็ ลมพัดเย็นดี
ไป
เย็นสบายทางนี้
เด้อได้เด้อ โดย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  ไปโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำ
อืม
โอ้ยตามกัน อ่า เรียกเลยพี่น้องเลย บืนเรียบเนาะ ใส่ปืน
เจอเจอพายุพัดเบาเห็นนี่
ป้าเด้อเด้อ ป้าก่อน
โอ้ยใส่กาว
โดย
สำได้ไก่คนนั้นต่อมาแต่งมาตกโยสมันนี่มีแล้วมายา
บ่ มาพี่เนาะ
มาเพี้ยนเซยเนาะ
เออบัดละว่าจะไป แล้วละว่าตัวเองยาก
มาเฉยได้เฉยพี่น้อง
เนี่ย ย่างว่าไกลเนี่ย
สุดยอดสุดยอด ของแท้เนี่ย
ย่างมาบ่
ไปบ่เตียงโอเคโอเค
อืม
เอาหน่อยเนาะเป็นมาก
<laughs> สบายดี
สบายดีไอ้โค
เออ
สบายดีเด้อ
กลับก่อนแล้วโอ้ยสวัสดีนักเรียนเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญ
โดย
ทาง เอฟ ซี สบายดีเบิดทุกหมู่ทุกคนเด้อสบายดี
อืม อืม แต่มื้อวานนี่บ่จะไปหาสนะ ได้ได้เห็นคนดังเนาะ
โดย โดย
<laughs> คนดังสู่คนดังเจอกันพี่น้องเอ้ย อ่าเอาแล้วย่างมาบ่เช้าเนี่ย อ๋อฮอดนี่พุ่น
โดย
อ่าโหดเกินสนะมาฮอดนี่พุ่นพี่น้องเอ้ยผู้เต้น บ้านน้องบ่ไสพุ่นแต่ถ้าแตงพุ่นประมาณ สิบหก สิบเจ็ดหลักพุ่นไหนเพื่อสิฮอดนี่ฮอดบ้านเดิม เกินสาวนะ อ่าโตงาม วันนี้พวกอ้ายก็เตรียมตัวกลับเด้อบัดนี้
ไปบอกกู
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
อืมเด้อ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 
โอ้ยสวัสดี
อ่า
ไปบ๊ายบายเด้อ
เด้อเด้อ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
เบิ่งนี่มานี่ขึ้นมาเลย
<laughs> ทีมงานเราก็เตรียม
มาเขา
ใส่ล็อกเลยเด้อ
กับ
มาเขา
อืม
ใส่ล็อก
ล็อกเลย อ่าลมพี่น้องเอ้ยมีแต่ลมโอเคมีแต่พวกทีมงานอ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
อ่าบายบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยเบิดสุหมู่สุคนเด้อ
โดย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 ไป
บ๊ายบาย
แล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมออกเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะพี่เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเราก็เตรียมจะออกกลับพุ่นแหละท่าแตงเพราะว่าบ่เตียงทองเพิ่นก็สิเมื่อทางพุ่นแหละทางบ้านเพิ่นแหละเพราะว่าเพิ่นมาด้นด้นพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะมาตั้งแต่มื้อที่เขาเจ้าขึ้นเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนน้องเดิมพุ่นแหละเพิ่นก็เตรียมออกเดินทางมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องค่าไฟฟ้าน่าจะมื้อนี้น่าจะบ่ทันได้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันแล้วพุ่นมื้ออื่นพุ่นแหละทีมงานเราจะได้สืบต่ออ่าบ่าวโกกับบ่าวอนงต้องได้มาอีกตืมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวเตียงเพิ่นมอบเงินให้บ่าวอนงถือเนาะแล้วก็จึงมอบให้สร้างไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่มื้อนี้เพิ่นว่าบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพุ่นแหละเพิ่นว่าเนาะโอ้โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโกและก็ทีมงานแล้วก็น้องเดิมน้องเด่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยแล้วเจอกัน อี พี หน้าเนาะบ๊ายบาย